อืมหล่อจังเลย เอารองเท้าป๊าป๊ามาใส่ด้วย ฮะ รองเท้าป๊าป๊ามาใส่ด้วย
ปัญญาวิมุตติ พิสุทธิ์เพียร พระปรับเปลี่ยนศิลปาชีพ
ขอโทษ
ชนชื่นชม
ขอโทษนะ
ขอโทษใคร
ข้าแม่
ไม่ เห็น
แม่ประเทศ เมตตาดิ่งเป็นปฐม แม่กรุณาการุณบุญบังคม แม่
สวัสดีครับสิลูก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รามาธิบดี
น้องทำอะไรอยู่ครับ
ผมหายไปเลย
น้องทำอะไรอยู่ครับ
น้องจะกลับพี่พิมพ์
อืม
น้องกลับพี่พิมพ์
น้องกับพี่พิมพ์เหรอ น้องอ่านนิทานได้ไหม อ่านนิทานเล่านิทานให้แม่ฟังหน่อย
ขอน้ำเหน่งมาแล้ว
โอ้โหกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมี เนี่ยมีอะไรเนาะ มีหมี มีพี่หมี มีกระต่าย
มีที่หมี
อืม แล้วก็มีอะไรอีก มีกระต่าย
มีต้นไม้
มีต้นไม้
มีแมลง
มีแมลงด้วย มีนกไหมครับ
มีมีอะไรด้วย
อืม
มีนก
มีนกด้วย
มีบ้าน
มีบ้าน
มีนก
แล้วมีนกอีกตัวหนึ่ง มีเด็ก
นก
มีเด็กผู้หญิงไหม
เดี๋ยวผู้หญิง
อืม เด็กผู้หญิงเขาเดินอยู่กับอะไรลูก
ยังอยู่อยู่กับหมา
อยู่กับหมา โอ้ เก่งจังเลย